มา bet สองร้อยเข้าไปแล้วนะ จังหวะนี้ทิ้งทวนไปที่ bet สองร้อยเข้าเปล่าดู ขออีกหน่อย แก้มือครับผม ดอกนี้สวยๆแน่นอนคูณสองเต็มหน้ากระดานสองหมื่นสามเอ้ยเป็นเงินเดิมสำหรับใครที่ชอบคลิปเฮียก็ฝากกระแทกไลค์ subscribe ใบมะกรูดรูดกระดิ่งให้ช่องเฮียด้วยนะจ๊ะวันนี้มาจองเวสองมาแล้วครับผมมาพบกับเฮียอีกแล้วนะสามร้อยห้าสิบมีได้ยังไงครับเนี่ยจังหวะนี้ต้องใส่ bet สิบแล้วเออทุนสามร้อยห้าสิบเดี๋ยวมันรู้อะไรดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะอยู่ช่วยเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยแล้วกันนะมาถึงก็เจอช็อตแตกแล้วทีละนิดทีละหน่อยก็เอามาก่อนนะ เออทุกอย่างเป็นเงินหมดนะครับผมนะต้องการคือเงินนะจ๊ะจะแตกให้เท่าไหร่ไม่รู้ในวันนี้มาลุ้นกันต่อเนื่องเลยยังไงหน้าทองมาแบบนี้สวยงามไหลกันต่อเนื่องมาเลยเออเฮ้ยมาแล้วคูณห้าแตกมาแล้วช่ำๆไปต่อดีครับ ไหลสวยๆหน่อย bet สิบนะเจอช็อตแตกให้แบบว่าบึ้มบั้มเมื่อไหร่เดี๋ยวขึ้น bet ให้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงกับการขึ้น bet มีให้เห็นแน่นอนเออตอนนี้ไหลกันต่อเนื่องโอ้โหมาแล้วครับผมนะหนึ่งเอ้ยสองร้อยสามสิบเอ็ด ต้องเอาแล้วมั้งกดเองกันต่ออีกทีสิมาขอกดเองไปก่อนนะจ๊ะเจออีกชุดหนึ่งเดี๋ยวขึ้น bet เลย ไม่รอช้าแล้วเอ้ยมาดิตอนนี้ยังไง เอาให้หน่อยเอาให้สุด จะได้หยุดไม่อยู่เออขึ้น bet เลยแล้วกันนะขี้เกียจรอแล้วมา ขึ้น bet แล้วจะเข้าเลยหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปเปิดปิดเทอร์โบนิดนึงครับผมจังหวะนี้ต้องเอาแล้วแหละนะทองสามมาสวยงามตอนนี้วายสามตัวโอ้โหรู้เรื่องคูณห้าแตกมาแล้วนะจ๊ะสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโอเคไปขึ้น bet ต่อเนื่องเลยดีกว่าไปไล่ bet สามสิบเลยเอ้ยไปดิจังหวะนี้กำไรมาแล้วนะ กำไรมาให้เห็นแล้วนะต้องเอาแล้วล่ะเอาให้สุดหยุดไม่อยู่ครับผมจังหวะนี้ อะไรจะสุดไม่อยู่ครับผมดอกนี้วายสองตัวอีกแล้วลั่นๆไปดิวายสามตัวมาเพิ่มเออสองพันห้ารู้เรื่องจังหวะนี้สามพันอ่ะมาแล้วครับมาแล้วครับเริ่มเห็นช็อตแตกแบบว่าบึ้มบั้มเลยนะ bet หกสิบไปเลยดีกว่ากระโดดข้ามไปเลยนะโอเค ตอนนี้มาห้าพันแล้ว bet หกสิบยังไงเปิดปิดเทอร์โบอีกนิดหน่อย เป็นไงอ่ะเปิดปิดเทอร์โบแล้วยังไงเป็นสูตรหรือเปล่าไม่รู้อ่ะดูดีกว่าดูแต่ตาวาจาไม่ต้องนะ เออเปิดปิดแล้วเป็นไงสวยงามเปล่าไหลต่อเนื่องไหมจังหวะนี้ขออีกทีแก้มือกันหน่อยเอ้ย scatter เห็นหางแล้วหล่นลงมาจนได้สี่ตัวไปเลยครับผมดอกนี้เอาจัดเป็นไงเปิดปิดเทอร์โบเห็นผลแน่นอน สิบสองหมุนเลยเหรอ ได้มาขนาดนี้เลยเหรอเหลือจะเชื่อ วายสองตัวสวยงามไหลต่อที่คูณหก โอเคคูณไม่อยู่นะคูณหายไปไหนไม่รู้ ไม่เป็นไรเริ่มคูณใหม่ได้นะผมนะเข้าฟรีของมาจองเวสองก็จะเริ่มที่คูณสองสุดที่คูณสิบ ถ้าไม่มีตัวจ่ายตัวแตกก็จะเริ่มที่คูณสองใหม่นะผมนะคูณไม่ค้างนะเออแต่ตอนนี้มาแล้วคูณหกสวยงามอือหือนึกว่าจะให้ครับผม วายเข้าแต่ไม่ลายไม่เชื่อมกันนะไม่ก็ก็ไม่ได้นะผมแบบนี้ โอเคดูทรงยังไงเนี่ย bet หกสิบจะเกลือหรือเปล่าไม่รู้ดูท้ายๆดีกว่าท้ายๆอาจจะมีทีเด็ดนี่ไงดอกเต็มเครื่องย้ำต่อที่คูณสิบสวยงามแปดพันกว่าจังหวะนี้ช็อตนี้มาแล้วครับหลักหมื่นเออหมื่นหนึ่งครับผมรู้เรื่อง นึกว่าจะไม่เข้านะนึกว่าจะเกลือนะผมนะสุดท้ายก็ต้องมาให้เฮียอยู่ดีนะแตกมาทั้งหมดหนึ่งหมื่นสองพันสามสิบไปเลยขึ้น bet เดได้เวลาเดินเครื่องเต็มกำลังตอนนี้ขอใส่ที่ bet สองร้อยเฮ้ยรู้เรื่องเปิดเทอร์โบหน่อยมา bet สองร้อยเข้าไปแล้วนะจังหวะนี้ทิ้งทวนมาที่ bet สองร้อยเข้าเปล่าดู ขออีกหน่อยแก้มือครับผม ดอกนี้สวยๆแน่นอนคูณสองเต็มหน้ากระดานสองหมื่นสามเอ้ยเป็นไงจังหวะนี้ที่เด็ดมีให้เห็นแล้วกับ bet สองร้อยโอเคเลยวันนี้บวกมาที่สี่หมื่นแล้วอ่ะพอเลยครับรออะไรอ่ะขอเวลาตัวขอตัวเวลาเฮ้ยไปเลยก่อนนะสำหรับใครชอบคลิปเฮียก็ฝากแท็กไลค์สับตะไคร้ใบมะกรูดรูปกระดิ่งให้ช่องเฮียด้วยนะวันนี้เฮียหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
让我吃一
สวัสดีสวัสดี
。